เป็นไงครับ วันนี้ฉีดวัคซีนเป็นไงลูก ฮะ ได้ใบรับรองแพทย์ไหม มีไหม มีใบรับรองแพทย์ให้คุณครูไหม มีไม่ใช่เหรอที่คุณหมอทำให้อ่ะ คุณหมอบอกเอาให้คุณครูใช่ไหม หลังจากฉีดวัคซีนแล้ว โอ้ มีแอนด้วย โอ้จะหมดแล้ว บ๊ายบายทุกคนด้วยค่ะ บ๊ายบายเลย